เอาครับเริ่มเกมครับครึ่งหลัง เปียวริกุ
เอาไม่ไปเลยหยุดเอาไม่ไปเลย
แต่ยิงจอยพางมากนะนี่ยิงแรงยิงไอนี่
เอาเลย
เออเล่นไม่เล่นคนมือลอกล่วง
อ่ะเลยวะ
ที่ลอกลวง
ลอกล่วง
ประโยชน์ด้วยไงมันเลย
ไม่ต่อเจ้า
มาไปที่
ไม่
ไปได้รองเท้า
เดี๋ยวก็ไปเกี่ยวอีก
เอาเดี๋ยวมา
คริสเตนฟุก ลำเลียงบอลขึ้นมา ฟุก ยังครองบอลอยู่เอามาสกอตเบ็กโทมานีเอาครับคลึงบอลอยู่ ไป
มาโกน้อยครับ
โกน้อยล็อกบอลโอ้โห
โอ้หมุนกลับ
ไม่เข้าใจกันครับตรงนี้ไม่เข้าใจกันครับ เบสนจิก โยนยาวไปไอ้ยุสซี่โอ้โหยุสซี่เกี่ยวลูกนี้เกือบไปครับ มาโกน้อย ไปไพเลล่าไพเลล่า เอาส่งคืนหลังไปให้มาโกน้อย หมวดบอลครับ หมวดบอลยังได้อยู่ครับหมวดบอลโอ้โหความสามารถพิเศษครับหมวดบอล ไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ครับ
ครับโหนี่หลุดบอลมา
โอ้โหติดมาโก้น้อยยังไม่ถึงโรเบิร์ตนะครับ
น้อง ลงอ่ะ ลงแทนไผ่นี่ ไผ่ เอาทีมเขาหายไปคน
ฟุกไปฟุกไป
ไปไปไปได้ได้ได้ ได้วิ่งให้สุดวิ่งให้สุด
ยอดเมืองจัง
วิ่งให้สุดวิ่งให้สุด
อย่าไปยุดได้ โอเค
พี่น้อยหลังพี่น้อย เออไม่ได้นะพี่ยุทธเลย
เอา เอาฟุกเล่น
อ๋อ ก็ให้ผมถ่ายแล้วพี่จอร์ด
จอดไปไหนแล้วเอาไป เล่นหมอไปห้องน้ำเดี๋ยว
ใช่เพียว
โอ้มานนท์ หมอมัดน้องโอ้ลองส่องดูครับ เข้า ข้างประตูครับ
ได้ว่าง โอ้ย ใครยิงใครยิง
ถูกไหมถูกไหมอ่ะถูกไหม
ใครยิงวะ พี่น้อย ไม่ได้เรียกโชว์ผลงานก่อน ไม่ไหวเรียกได้ งานเจอประตูอีกแล้ว เอาโชว์โชว์ สวยนนท์สวย
ตามไม่ทันเลยบอล
เบิร์ดนิวบาลาน
ครั้งที่แล้วเรานับลูกสวย โอ้โห ไปเลย พี่จอด ตอนทีมพี่บ่าวเรานับลูกเสีย ไอ้นั่นอ่ะ เราตอนนั้น นับไอ้นี่ไง ตอนนั้นนับสกอร์ตามนี้แต่ว่าแค่ปรับแพ้ นับคนยิง ที่ไม่ยืน แล้วก็ ลูกบวกกันตามแต่ผมจำไม่ได้ว่าลูกลบมันนับไหม นับเลยนะมันเป็นเรื่องเสีย นับตามจริงเลยนะ ก็มือ
ก็เล่นทีมเพียวห้านกันเดี๋ยวห้านกัน วิ่งให้เต็มที่ไปเลย
เอาเลยพี่เอาเลย
ออกมาที่เดียว เนินเบิร์ดนั้นเบิร์ดนั้นลงนะแต่เบิร์ด ก็ปางมาได้นู้ลงไปเล่นบ้างเลย
เรียกว่าเพียวทีม
เป็ดเอา
มาได้ไม่ถึง2 นาที
ใจเย็นๆดิเดี๋ยวเจ็บอีก
เอาไหนพี่เทพว่า
เหนื่อยนะเว้ยจับนนท์อ่ะ
ไอ้บอลวางเฟซวีอย่ามีเตียบจังวางเฟซวีวางเฟซวี
จับนนท์ไม่ว่ามีก้อนอีก
เที่ยวหลังดิเพียว
พี่ไม่เล่นแล้วนะทีมนู้นเหรอเดี๋ยว พี่หาทีมนี้โป
เที่ยวหลังเที่ยว สวยสวย
ปันปือนายก ปันปือครับ
น้องนี่ก็หลายลูก
เออมันช่วยเพื่อนลบบานไปเลยเหรอ
ไปพี่กวางไปได้
ไปพิยุทธไป2-1 2-1
พี่ว่างพี่ว่าง
โอ้ย
สกอร์ไม่ขาดไม่ได้
แพ้บานแล้วพี่
ลอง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  โอ้โห เอาพี่กวางเหนือเปลี่ยน โอ้ยเพชรตายเลยแม่ เอานะ
แม่
ตาย
ไปลงนะไปลงนะ
เลี้ยงดีอย่างนี้ โอ้ย
นวม
ยังไม่ลงเลย
น้อง
เจ็บคอ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวจะให้รอดักหนักบอลอาชีพต้องคนเลยสกอตกับหนองนุ่น <laughs> บายใจเลยวันนี้ ไม่เล่นก็ไม่รื้อเลย บายใจเลย ผมไม่เล่นแล้วนะทีมนู้นแต่เดี๋ยวนะผมงานทีมนี้พวก เดี๋ยวไว้เล่นทีมเรามั้ง
พี่เทพเพชรว่าลงแทนดี พี่เทพลงแทนเพชรหน่อย
ใต้มาก็ยิงเลย
ฮะ
ใต้มาก็ตอนยิง
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไปตั้นไม้ไม่รู้ตั้นไม้
หน้าเลยก็อยู่เลย
ก็โทษกันนะถ้าไม่ตั้นนะก็โทษกัน ลงไม่ใจมึงอาชีพที่บังเออ เล่ไปไม่ไกลตั้นเลยนี่กลอง แต่ว่าถ้าบอลยิงกันท่าน
ไหนอ่ะให้พี่เทพแทนเพชรหน่อยเร็ว แทนเพชรนี่
เป็นยัง
มาจากคอบ่อแรงนี่มันไออ่ะ
ผมเหมือน
ไม่แรงเลยวันนี้
ทีมเขาหมดแรงเลยวะ กะตัดกำลังเขาหมดเลยอะไรก่อน มึงกะตัดกำลังทุกคนเลยเหรอ
พี่เทพ
นู่นเต็มลงเจอเพชร
มันไม่ได้เปลี่ยนมั้งไง
กูปาลงไปเลยกูปา
ตายลงกว่านี้ตาย
<laughs> เดี๋ยว จะไปห้ามคนไทยลาวอีกวางเดียวเดี๋ยวมึงลาวเหรอ
ถ่ายคลิปไปแล้วใครลงหางข้างสนามกันเดี๋ยวอ่ะ
นี่ปีกวางเดี๋ยวผมนับให้
พี่กวางพี่โสนผม
กวางปีต้น
พี่บ่าว
เป็ด เป็ดเบิร์ด
ไผ่
ไปนับไปเลยกี่คนเดี๋ยว
โอเค
หันหน่อย อีกคนแล้วเดี๋ยวอ่านด้วยนะ
เพชร พี่บ่าวพี่เบิร์ด เอาทีละกี่คนนะเมื่อกี้1 2 3
ทีนี้ได้ไอ้ปาซี เอาจะไม่เสมอทีมนี้ออกน้องกับทีมเราเล่นเอง
ช่วยมัน
ไม่เดี๋ยวช่วย
ไม่เดี๋ยวช่วย
ไม่แบบนี้หว่าทีมพี่ออกคนละ100พอ4 3 300เพื่อน
ไม่หารยาวเลย
หาหลายคนเดี๋ยวหาหลายคน มันหลายคนมันน้อย
ไม่ใช่กี่บาทนี่พี่ไม่ใช่กี่บาทก็เดี๋ยวพวกพี่3คนออก500เพชรออกพวกเพชรออกคนละ100
เอาเดี๋ยว
ตามมึงก็เรา ไม่มีแรงเล่นแล้วเดี๋ยว ไม่มีแรงเลย ได้แรงอก
พี่กวางลงอ่ะพี่กวาง เอาเต็มตัวเลยเว้ยนะ จอที่เรา
พี่เพิ่งฉีดยาไข้หวัดมานี่
ดีเล่นไหมดีเล่นไหม
เขาประหยัดแรง
เดี๋ยวเหลือ5 นาทีเดี๋ยวน้องค่อยลงให้
ไป เดี๋ยวพี่ลงไปลงไหม เฮ้ย สามลูกได้เว้ย
สู้อีกเหรอ ปรับไปได้สู้อีกเหรอ อุ้ย มามุด ไปไหนนี่นักเตะ ตำนานพี่ยุทธจริงๆ ใช่ไหมพี่ยุทธ ไม่มีอยู่ทีมไหนทีมนั้นหายไปพี่ยุทธ ต่อไปพี่ยุทธ เป็นทีมแล้ว
โอ้ บอกแล้ว เฮ้ย ทัน เฮ้ย ทัน
น่ากลัวจัง 4-3 แล้วกัน
ทัน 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 ทัน
เร็ว ทันหมดแล้ว พอแล้ว โอ้โห อ๋อ โอ้โห พี่บอล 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 วาง
ตาย ตาย หนึ่งหนึ่งนี่ตาย ตาย
โอ้ บัง ทำไมเนาะเลย
แรงเลยไป น่าว่ากลมตาดีมากเลยวันนี้ เก็บเอว ลาแม่นนี่ ว่าง โอ้ เป็นดีนะ ไม่ธรรมดา
ไปเลย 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 ไม่เกี่ยวพี่คุณ ลงไปใส่
ใส่พี่ขุนลงไปทำไมอ่ะ
ลงไปหาเลย ลงไปหาเลย
อ๋อ ลงไปหาเนาะ
ลงไปหา เป็นดีที่หมายแล้ว
เออ
เกือบตาย
เหมือนนกมันหอบตายเลย มันยังวิ่งอยู่เลย
ฮะ เก็บเบียร์เบ้แล้วนะ ผมก็เก็บเลย รักษาผม ชุดมันเนี่ย บอลดูหลัง ทำร้ายอย่างไร
พี่บ่าว
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ ขึ้นบ่าว เต้นบ่าว
แม่กันที่จริงๆ เลย
3
เอาปาล์ม ปาล์ม 15 วิ ปาล์ม 15 วิ ปาล์ม
15
วิ เอาไปเดียวลงเลย เอาไปเดียวลงอ่ะ ไปเดียว
เอาหมด หมด